ปีที่แล้วใครๆก็คิดว่า Temu จะมาตีตลาดโลกยึดประเทศไทย แต่ทำไมเวลาผ่านไปไม่ถึงปีเนี่ยมันกลับมีสัญญาณมาบอกเรานะครับว่า Temu อาจจะไปไม่รอดด้วยซ้ำในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ในเชิงลึกนะครับว่าทำไม Temu เขาถึงมาอยู่ในจุดนี้ได้ และในอนาคตอันใกล้เนี้เขาจะต้องเจ๊งหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษากลยุทธ์ธุรกิจและการตลาดให้กับองค์กรในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อไม่นานมานี้หลายคนก็น่าจะจำได้นะครับว่า Temu เขามาตีตลาดในประเทศเราอย่างหนักหน่วงมาก ทิศทางมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเขาอยากจะยึดตลาดอีคอมเมิร์ซโลกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งเขาทุ่มเงินไปหนักหน่วงมากๆ โดยเฉพาะในอเมริกานะครับ แต่ในระยะเวลาผ่านไปไม่ถึง 1 ปีเนี่ยทำไมทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนกับที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ และในตลาดอื่นๆที่เขาทุ่มแบบสุดตัวเนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะไม่สามารถเจาะตลาดพวกนั้นได้ด้วย มันก็เลยเกิดคำถามนะครับว่าทำไม Temu เขาถึงมาอยู่ในจุดนี้ได้ เพราะถ้าเราไปดูเรื่องของโมเดลทางธุรกิจของเขาเนี่ย มันมีโอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะไม่สามารถเจาะตลาดโลกได้ เพราะการไปขายตัดราคาของคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆอยู่แล้ว อย่างในตลาดอเมริกาเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Temu เขาตั้งใจจะล้ม Amazon โดยเฉพาะ อย่างในหลายๆตัวสินค้าเนี่ย Temu เขาไปดูเลยนะครับว่าใน Amazon ขายเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไปคุยกับโรงงาน partner นะครับว่าเขาจะสามารถตัดราคาได้ยังไงบ้าง ซึ่งการทำแบบนี้เขาทำแทบจะทุกสินค้าที่อยู่บนแพลตฟอร์มของ Amazon เลยก็ว่าได้ ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย Temu เขาสามารถยึดส่วนแบ่งการตลาดจาก Amazon ได้จริงๆ ตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะเท่าที่ผมไปดูตามบทวิเคราะห์หรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ผมมองนะครับว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิวเผินเกินไป เพราะไปดูในระดับของธุรกิจเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงเนี่ย Temu เขาใหญ่กว่านั้นเยอะมาก เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าก่อนที่เราจะวิเคราะห์สถานการณ์ของ Temu ได้เนี่ยเราต้องรู้ถึงแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังเขา เพราะถ้าเราไปดูแค่ในระดับของธุรกิจเนี่ยยังไงก็จะหลงทางแน่นอน เพราะ Temu เนี่ยเขาไม่ใช่แค่บริษัทขายของออนไลน์ แต่เขาคือหนึ่งในยุทธศาสตร์ของชาติจีนเลยก็ว่าได้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเป้าหมายของจีนตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลอยากจะเปลี่ยนจากการที่เขาเนี่ยเคยเป็นโรงงานโลกหรือว่า global factory ให้กลายเป็นร้านค้าของโลกหรือว่า global store ครับ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอยากจะตัดพ่อค้าคนกลางออกไป ไม่ว่าจะเป็น Amazon Walmart หรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ระหว่างกลางเขากับกำไรเนี่ยจีนเขาจำเป็นจะต้องเตะคนพวกนั้นออกไปให้หมด เพื่อเขาจะสามารถดึงเม็ดเงินของโลกเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของเขาได้เต็มที่ครับ ถ้าให้พูดง่ายๆในภาษาชาวบ้านเลยก็คือว่า จีนเขาอยากจะกินรวบนั่นแหละครับ เพราะแต่ก่อนตอนที่เขาเป็นโรงงานของโลกเนี่ยเราก็จะไปสั่งเขาผลิตแล้วมาขายในประเทศเราเอง พ่อค้าในประเทศของเราก็สามารถหารายได้จากตรงนี้และมีกำไร อะไรพวกนี้มันเป็นการชนะทั้งสองฝ่ายหรือว่า win-win นะครับ แต่ในแนวทางของการทำธุรกิจของคนจีนเนี่ยเขาไม่อยากจะได้อะไรที่มันเป็น win-win เขาอยากจะกินรวบทั้งหมด ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของการที่จะเปลี่ยนจาก global factory เป็น global store เพราะการที่เป็น global factory มันไม่สามารถจะกินรวบได้
ดังนั้นในระบบการบริหารของจีนเนี่ยก็คือรัฐบาลเขาจะมีนโยบายเป็นภาพรวมของประเทศ แล้วเขาก็จะสนับสนุนบริษัทเอกชนพวกนี้แหละครับที่จะไปผลักดันยุทธศาสตร์ภาพรวมของชาติจีน เพราะอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปในวิดีโอกันก่อนที่เกี่ยวกับจีนเนี่ยผมจะย้ำเสมอนะครับว่าบริษัทในจีนที่ออกไปตีตลาดโลกเนี่ยเขาจะไม่กล้าใส่แบบสุดเหวี่ยง และไม่กลัวเจ๊งขนาดนี้ ถ้าเขาไม่ได้รับไฟเขียวและการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนครับเพราะอะไรพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของระบบระเบียบในประเทศเขาด้วย เพราะนายทุนพวกนี้ไม่สามารถใหญ่กว่ารัฐบาลจีนได้ ถ้าไม่เชื่อลองไปดูแจ็คหม่านะครับเขาแค่ขัดแย้งกับรัฐบาลจีนแค่นิดเดียว ทุกวันนี้ยังไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ดังนั้น Temu ที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทผิงตัวตัวเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ถูกขับเคลื่อนโดยรัฐบาลจีน ซึ่ง Temu เนี่ยเขาไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับเขายังมี Shein AliExpress TikTok Shop และอีกหลายๆ บริษัทที่พยายามทำในแบบเดียวกัน ทั้งหมดเนี้เขาคือเครือข่ายของรัฐบาลจีนที่สร้างขึ้นมา เพื่อจะช่วยผลักดันหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของชาติ นั่นก็คือการเปลี่ยนจาก global factory เป็น global store นั่นแหละครับ ตรงนี้หลายๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่ารัฐบาลจีนเขาสนับสนุนบริษัทพวกนี้ยังไง ผมจะยกมา 3 อย่างหลักๆ 1 ก็คือในด้านของโลจิสติกเพราะรัฐบาลจีนรู้ไงครับว่าหนึ่งในอุปสรรคหลักที่จะทำให้เขาไม่สามารถกลายเป็น global store ของโลกได้เนี่ยก็คือค่าขนส่งระหว่างประเทศที่มันแพงเกินไป ดังนั้นในเรื่องของระบบโลจิสติกเนี่ยรัฐบาลจีนสนับสนุนเต็มที่มานานแล้ว เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าค่าบริการในการขนส่งในอเมริกากับยุโรปเนี่ยเขาขนส่งกันเองภายในประเทศ มันยังมีต้นทุนที่สูงกว่าการส่งจากจีนไปถึงมือลูกค้าในอเมริกาและยุโรปอีกนะครับซึ่งอะไรพวกนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้ารัฐบาลจีนไม่ช่วยตั้งแต่แรกจริงไหมครับ และ2เลยก็คือเรื่องของภาษี ตรงนี้จีนเขามีเขตเศรษฐกิจพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นในเซินเจิ้นหรือว่าหางโจวเนี่ยเขาสามารถเปิดโกดังให้กับบริษัทอีคอมเมิร์ซพวกนี้ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี จนกว่าเขาจะสามารถขายสินค้าออกไปได้ พูดง่ายๆเลยก็คือว่าบริษัทอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยเขาสามารถบริหารสต็อกได้ยืดหยุ่นกว่า ถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นๆ ในประเทศต่างๆครับเราเลยจะเห็นนะครับว่าต้นทุนที่บริษัทจีนพวกนี้สามารถทำได้เนี่ยทำไมมันถึงถูกกว่าที่อื่น พอรัฐบาลเขาช่วยเต็มที่ไงครับ และในส่วนที่ 3 ที่มันขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของเงินทุน เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าบริษัทอีคอมเมิร์ซพวกนี้ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีเงินทุนมหาศาล และพวกเราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าบริษัทอีคอมเมิร์ซเนี่ยโดยทั่วไปในหลากหลายประเทศ มันเป็นบริษัทที่ไม่สามารถที่จะกู้เงินอะไรจากธนาคารได้เยอะอยู่แล้ว เพราะมันมีความเสี่ยงมหาศาลมาก แต่ในประเทศจีนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะรัฐบาลจีนเขาปล่อยกู้ในดอกเบี้ยที่ถูกมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ราวๆ 2-4%ผ่านธนาคารของรัฐ เช่น China Development Bank ใครที่ทำธุรกิจก็จะรู้นะครับว่า 2-4%สำหรับบริษัทอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อย่างถ้าเป็นในประเทศไทยเราเอง ธนาคารแทบจะไม่ปล่อยกู้ให้กับบริษัทอีคอมเมิร์ซเลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่ได้มีหลักประกันมูลค่าสูงๆมาค้ำประกันนะครับ มันเลยทำให้เราเห็นนะครับว่าทำไมบริษัทจากจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาถึงได้เปรียบบริษัทที่มาจากต่างประเทศอื่นๆ เขาสามารถเผาเงินตัดราคาได้แบบไม่คิดเยอะ บางคนอาจจะคิดนะครับว่ามันเป็นเฉพาะบริษัทอีคอมเมิร์ซหรือเปล่า แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ อย่างบริษัทรถไฟฟ้า BYD เนี่ยเขาได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลจีนเยอะมาก จนเขาแทบไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำนะครับว่าจะผลิตรถออกมากี่คันดี เขาขอให้ผลิตให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน แล้วในเรื่องของการขายเนี่ยเขาค่อยมาคิดทีหลัง บริษัทจีนเขากล้าเสี่ยงขนาดนี้ เพราะเขามีรัฐบาลจีนช่วยเต็มที่นั่นแหละครับ ในการให้สินเชื่อตรงนี้ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่จีนเขาได้เปรียบมากๆเนี่ยก็คือการที่เขามีตลาดในประเทศที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ในมุมมองของภาวะการแข่งขันของบริษัทในประเทศจีนเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการที่รัฐบาลสร้างสนามรบมาให้กับนักรบภายในประเทศแข่งขันกันก่อน บริษัทเหล่านี้เขาจะเริ่มสร้าง business model ที่แข็งแกร่ง สร้าง supply chain ของตัวเอง และสร้างทีมบริหารที่มันดีมากๆ จนเขาสามารถผ่านการแข่งขันภายในประเทศ และถูกปล่อยให้ไปแข่งขันในต่างประเทศได้ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เหมือนกับในประเทศอื่นๆ เพราะบริษัทจีนที่ออกมาแข่งขันเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาแบบดิบๆ แต่เขาถูกคัดกรอง ถูกคัดเกรด และถูกฝึกฝนมาอย่างดี จนเขาแน่ใจแล้วนะครับว่าออกไปแข่งขันในต่างประเทศเขาจะไม่ล้มง่ายๆ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันเด็ดกว่านั้นคืออะไร มันคือการที่บริษัทจีนพวกนี้เขาแข็งแกร่งมากๆแล้ว เขาถูกคัดเลือกภายในประเทศเรียบร้อย บริษัทพวกนี้เขาจะแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกหลายเท่า เพราะตอนที่เขาไปแข่งขันในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาบริษัทของเขาไปเข้าในตลาดหลักทรัพย์ที่จะสามารถระดมทุนจากคนทั้งโลกได้อย่าง NASDAQ ของอเมริกา และห้างเส็งที่อยู่ในฮ่องกงครับ ในความหมายง่ายๆเลยก็คือว่าจีนเนี่ยเขาสามารถใช้เงินทุนของโลก เพื่อจะมาผลักดันยุทธศาสตร์ของชาติเขาได้ด้วยครับ ดังนั้นถ้าให้พูดกันแบบชัดเจนเลยเนี่ยก็คือว่าจีนเขาจะปั้นบริษัทภายในประเทศก่อน ถ้าแข็งแกร่งมากพอแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งออกไปในตลาดโลก แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะใช้เงินทุนของโลกนี่แหละครับเพื่อจะมาช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติตัวเอง มันเลยทำให้เราเห็นนะครับว่าแรงผลักดันของ Temu เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเข้าไปทำธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่มันคืออาวุธทางเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนด้วย ดังนั้นถ้าเราจะวิเคราะห์ให้มันเห็นภาพชัดเจนเนี่ยมันจะตอบได้ไม่ยากนะครับว่า สิ่งที่จะทำให้ Temu เขาเจ๊งได้ มันไม่ใช่เพราะว่า business model หรอกครับ เพราะ business model ของ Temu เนี่ยมันเป็น business model ที่ถูกพิสูจน์มาแล้วหลายร้อยหลายพันปี ว่ามันยังไงก็ได้ผล เพราะกลยุทธ์การตัดราคาเนี่ยมันมีเมื่อไหร่ที่ใช้ไม่ได้ผลบ้างในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรา มันมีน้อยมากๆนะครับ อย่างในกรณีปัจจุบันเนี่ย Temu เขามีโรงงานจีนที่จะผลิตอะไรก็ได้ ที่มันมีต้นทุนต่ำที่สุดในโลก แล้วยังไม่พอเนี่ยเขามีรัฐบาลจีนที่คอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบโลจิสติก ระบบ supply chain หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขามีดีกว่าประเทศส่วนใหญ่อยู่แล้ว พูดง่ายๆเลยก็คือว่าใน business model ของ Temu เนี่ยเขาสามารถกินรวบ e-commerce โลกได้ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ ปัญหาก็คือว่าโลกเนี่ยไม่ได้ยอมให้ Temu กินรวบได้ง่ายๆ เพราะอย่างที่ผมบอกไงครับว่าต่างประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้มองว่า Temu คือ e-commerce อย่างเดียว แต่มันคืออาวุธทางเศรษฐกิจ มันคือการที่จีนเนี่ยจะเปิดพรมแดนที่สามารถแข่งขันกับโลกได้ โดยที่แทบจะไม่ต้องแบ่งกำไรให้กับใคร ดังนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็สู้เต็มที่ ไม่ว่าจะเรื่องของภาษี หรือว่าเรื่องของ Data Privacy แล้วถ้าเป็นในฝั่งของประเทศทางยุโรปเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบที่เข้มข้นมากขึ้นเรื่องของคุณภาพสินค้า และมาตรฐานของแรงงาน แล้วถ้าเป็นประเทศทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างพวกเราเนี่ยเราก็มีคู่แข่งท้องถิ่นอย่าง Shopee Lazada อยู่แล้ว ซึ่งเราอย่าไปคิดนะครับว่า Lazada เขาเป็นของจีนเขาจะไม่แข่งกันเอง ยิ่งเขาเป็นของจีนเขายิ่งแข่งกันนะครับ ดังนั้น Lazada ในบ้านเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ยอมให้กับ Temu ง่ายๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์สถานการณ์ของ Temu อย่างชัดเจนเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า business model ของเขามันได้ผลอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าประเทศต่างๆเนี่ยมองว่าเขาคือภัยคุกคาม ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่า Temu เองเนี่ย business model หลักๆ ของเขาก็คือว่าเขาต้องมีราคาที่ถูก ถ้าสินค้าบน Temu เขามีราคาที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งปัจจุบันอยู่แล้วเนี่ยเราจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปใช้แพลตฟอร์มของเขาจริงไหมครับ ดังนั้นการที่เขาจะมาตีตลาดบนพื้นฐานนั้นเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเขาถูกกีดกันทางการค้า ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตกอยู่ในที่นั่งลำบากอย่างแท้จริงครับ เพราะถ้าเราไปพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมลูกค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อยู่แล้ว เพราะ Temu เนี่ยเขารู้ว่าเขาจะต้องเข้าไปในตลาดนั้นก่อน หลังจากที่เขายึดพื้นที่ในตลาดบางส่วนได้แล้วเนี่ยเขาค่อยมาปรับภาพลักษณ์ในตลาดกับลูกค้าอีกที อะไรพวกนี้มันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้มานานแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าการที่เขาถูกกีดกันทางการค้าแบบนี้มันจะทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปแข่งขันในประเทศได้ตั้งแต่แรกครับ ซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้เกิดคำถามใหญ่ครับว่าแล้ว Temu มีโอกาสเจ๊งไหม แล้วถ้าเขาล้มเนี่ยมันจะเป็นการล้มในรูปแบบไหน เพราะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งคำตอบเนี่ยก็คือ Temu มีโอกาสล้มอยู่แล้ว แต่การล้มของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการล้มแบบในธุรกิจอื่นๆทั่วไปครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าในธุรกิจทั่วไปเนี่ยเขาจะล้มเพราะมันขายไม่ดี แต่ของ Temu เนี่ยมันจะเป็นการล้ม โดยการที่ถูกบีบจากหลายทิศทางครับ เพราะในทิศทางที่1เลยเนี่ยก็คือว่าเขาจะต้องถูกบีบทางด้านของภาษีอยู่แล้ว เพราะอย่างประเทศใหญ่ๆ อย่างอเมริกาและยุโรปเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตลาดที่มีมูลค่าสูงระดับต้นๆของโลก business model ของหลายๆประเทศ มันขึ้นอยู่กับว่าจะขายให้กับอเมริกาและยุโรปได้ไหมเลยนะครับ อย่างในเวียดนามเองเนี่ยยุทธศาสตร์หลักของประเทศเขาก็คือการเป็นโรงงานโลกเพื่อจะส่งให้กับ 2 ตลาดสำคัญนี้ ดังนั้นทั้ง 2 ตลาดนี้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยมันเป็นตลาดที่ขาดไม่ได้ ซึ่งทั้ง 2 ตลาดนี้ณปัจจุบันเขากำลังบีบ Temu อยู่ ไม่ว่าจะด้านกฎหมายหรือด้านภาษี ดังนั้นการที่เขาบีบแบบนี้มันคือการทำลายความได้เปรียบที่โมเดลทางธุรกิจของ Temu มันเอื้ออยู่นะครับ เพราะถ้า Temu ไม่สามารถขายในราคาที่ถูกมากๆได้ มันก็ไม่มีความจำเป็นนะครับว่าทำไมโลกจะต้องมี Temu จริงไหมครับ และ 2 ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แท้จริง เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ Temu ยังอยู่ปัจจุบันนี้มันคือการที่เขาได้รับ subsidy มหาศาลจากรัฐบาลจีน ตรงนี้มันทำให้เขาไม่จำเป็นต้องคำนวณนะครับว่าต้นทุนที่แท้จริงของเขาอยู่ที่ประมาณไหน ถ้าวันหนึ่งเนี่ยโลกบีบตรงนี้เข้ามากๆแล้ว Temu ต้องมาแข่งขันบนพื้นฐานของต้นทุนที่แท้จริง อันนี้มันจะทำให้เขาไปต่อไม่ได้ และ 3 ก็คือเขาอาจจะล้มเพราะความเชื่อมั่นในตลาดไม่มีครับ เพราะทุกวันนี้เราจะเห็นนะครับว่า Temu เขามีภาพลักษณ์ที่ว่าเขาถูกแต่มันเสี่ยง สินค้าหลายๆชิ้นเนี่ยซื้อมามันก็ไม่ได้ตรงปก และด้วยความที่มันมีราคาเล็กๆน้อยๆ หลายคนก็ไม่อยากจะส่งเคลม ลูกค้าก็แค่ปล่อยทิ้งไป แล้วไม่ใช้บริการของ Temu อีก ผมเห็นนะครับว่าคนไทยหลายๆ คนที่เคยใช้บริการกับเขาเนี่ยมีความคิดประมาณนี้กัน ดังนั้นเพื่อนๆลองมองจากมุมของลูกค้าดูนะครับว่าถ้า Temu เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะได้ความเชื่อมั่นจากลูกค้าในตลาดได้ยังไง แล้วถ้าเขาไม่มีความเชื่อมั่นในตลาด เขาก็จะกลายเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเขาไม่สามารถกินรวบอย่างที่เขาต้องการได้ครับ และ 4 แล้วก็คือว่าเขาจะล้มเพราะว่าคู่แข่งท้องถิ่นมาล้อมกรอบเขาเอาไว้ เพราะอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Amazon Flipkart ที่เป็นของอินเดียเนี่ยเขาเองก็เริ่มเรียนรู้ที่จะรับมือกับการโดนตัดราคา และปรับกลยุทธ์ที่สามารถแข่งขันกับ Temu ได้ เพราะเราอย่าลืมนะครับว่าคู่แข่งท้องถิ่นเนี่ยเขามี Ecosystem และมี Supply Chain เป็นของตัวเอง อย่าง Shopee เนี่ยเขาส่งเร็วกว่า คืนของง่ายกว่า มี Community ที่แข็งแกร่งกว่า การที่ Temu จะเข้ามาแล้วสามารถแย่งตลาดไปจากเขาได้เลยเนี่ยผมมองว่าทำได้ยากมากนะครับ เพราะเราจะเห็นนะครับว่า Shopee ในตอนนี้เขามีทั้งขนส่งจ่ายเงินผ่อนอะไรต่างๆนานาเขามีหมดเลยนะครับ การที่คนไทยจะออกจาก Ecosystem ตรงนี้ได้ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก หรือไม่ก็อาจจะต้องใช้เวลานานครับ ดังนั้น Temu เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า business model ของเขามัน work อยู่แล้ว แต่เขาจะไม่สามารถไปต่อได้ถ้าโดนกฎหมายบีบ ต้นทุนจริง ๆ มันโผล่ออกมา ลูกค้าไม่เชื่อใจ และคู่แข่งในประเทศต่างๆ ไม่ยอมให้เขาแทรกแซงง่ายๆ อะไรพวกนี้แหละครับ มันจะกลายเป็นจุดจบของ Temu อย่างแท้จริง แต่ถ้าจะถามว่าวันหนึ่ง Temu ล้มไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น ในภาพใหญ่เนี่ยผมมองว่ามันคงไม่ได้รับผลกระทบอะไรมาก ในมุมของยุทธศาสตร์ประเทศจีน เพราะต่อให้ Temu เขาล้มไป มันก็มีบริษัทอื่นๆ ขึ้นมาแทนอยู่ดี แต่ยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ประเทศเขาเปลี่ยนจาก global factory ไปเป็น global store เนี่ย มันต้องดำเนินต่อไป พูดง่ายๆเลยก็คือว่าถึงแม้ Temu ล้มไปแล้ว สิ่งที่เราจะเจอแน่นอนเลยก็คือว่าโลกจะต้องโดนคลื่นลูกใหม่จากจีนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคลื่นลูกนั้นเนี่ยมันอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้ครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคลื่นลูกใหม่เนี่ยเขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของ Temu และเขาจะใช้ตรงนั้นเนี่ยมายึดตลาดได้ดีกว่าเดิมครับ